เนี่ยแหละที่เขาว่ามาเฟียตำรวจเนี่ย คุยจริงๆแล้วตำรวจขายก็มาปิดให้พวกกูไปเม็ดสองเม็ดไปปี2 ปี 4-5 ปีใครแม่งก็เข็ดทั้งนั้นแหละไอ้สัตว์ จริงๆจริงๆแล้วแม่งขายกันเองไอ้เหี้ยแล้วก็พวกกูเป็นแพะกันเนี่ย ไปยัดยัดยัดเต็มโรงพักเต็ม เต็มอะไรนะเรือนจำอ่ะก็เพราะอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยพวกเนี้ยแหละตำรวจแม่งขายกันเองเนี่ยแหละแล้วก็มายัดพวกกูเป็นแพะกันอ่ะ หวยไปติดข้างในกันบานเตแล้วไอ้เหี้ยตอนแล้วก็เหี้ยเขาไม่รู้กันเนี่ย จริงๆ แม่งตำรวจขายเองอ่ะ แล้วก็ให้พวกกูเป็นแพะกันเข้าไปข้างในกันกี่คนอ่ะ เดี๋ยวนี้แม่งไอสัตว์ไม่ใช่จำหน่ายแท้ๆหรอกไอสัตว์แม่งก็มาจับไอคนนู้น ไปขังว่ากี่ปี2 ปีไอ้เหี้ยแม่งรู้เรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย เป็นนอนในพวกนั้นมันพวกเสพทั้งนั้นแหละไอสัตว์ไม่ใช่พวกขายหรอก มันเป็นแค่ เกมของมันแล้วก็ละครของพวกมันพวกจะเป็นมาเฟียในคราบตำรวจอ่ะ แล้วก็มาพาให้เขา เสื่อมเสียประวัติไอ้ตำรวจดีๆเขาก็มีไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยพวกนี้เรียนมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ จริงๆ เนี่ยแล้วก็มาดักเก็บดักคุยอะไรกูเนี่ย กูก็แค่สื่อเขามาไอ้สัตว์ เอง พ่อเป็นคุกคุยไว้เหี้ยกูแค่ดูดยาแค่นี้ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมากมายกูไอ้เหี้ย ชีวิตกูไอ้เหี้ยแม่งกูดูดยาเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้เหี้ย ห่วย แม่ง